สวัสดีครับ พบกับ TTS Control Faifa นะครับ วันนี้เราจะมาเชื่อมต่อนะครับรีโมท RF 4 Channel ตัวนี้สามารถใช้งานในที่โล่งแจ้งได้ 5,000 เมตรนะ ถ้าตัว 1,000 เมตรมันจะตัวเล็กกว่านี้นะครับ กับตัว Smart Switch Tuya แบบ 4 Channel นะครับ ซึ่งต้องมีฟังก์ชัน RF นะ ถึงจะสามารถเชื่อมต่อรีโมทได้นะ รีโมท make sure นะครับว่าใส่แบตเตอรี่ให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นแบต 9 โวลต์นะครับ โอเค อย่างแรกเนี่ย ให้เราเชื่อมต่อตัว Smart Switch กับusername ของเราให้เรียบร้อย อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ สังเกตว่าเราสามารถ สั่งเปิดปิดตัว Smart Switch แล้วก็รีเลย์ในตู้ SVC1DW ได้ นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้จะได้เห็นได้ง่ายๆอ่ะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเข้าไปที่ฟังก์ชัน setting นะครับ การตั้งค่านะครับ setting เสร็จจะมี บรรทัดสุดท้ายนะที่ชื่อว่า RF Remote Control Setup นะครับ ให้กดเข้าไปที่ RF Remote Control Setup ใน ID เนี้ยมันมีการ add ไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลบ ทั้งหมดก่อนนะ เพื่อ add ใหม่ทั้งหมด นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เคลียร์ฟังก์ชันเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เมื่อพร้อมนะครับ ให้เรากดปุ่ม add นะครับ กดปุ่ม add เนี่ยจะมีเวลา 10 วินาทีนะ แล้วเราก็กดปุ่ม A นะ เรียบร้อยนะครับ พอกดปุ่ม A เสร็จ ถ้ามันขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ ขึ้นมา add successful นะ ก็คือการเพิ่มสำเร็จเนี่ย มันจะขึ้นมาว่า remote control นะ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อง่ายๆนะครับ ผมขอเรียกว่า remote control ตัวนี้ว่า remote control 1ละกันนะ remote control 1นะครับ remote control 1นะครับ แล้วก็ปุ่มที่เรา add ไปเมื่อกี้ก็คือปุ่ม A นะครับ remote control 1 ปุ่ม A นะครับ กดบันทึก เรียบร้อยแล้วนะครับ remote control 1 ปุ่ม A แล้ว remote control 1 ปุ่ม A เนี่ย ให้ไปทำอะไรนะ ให้ไปสั่งสวิตช์ที่ 1 นะครับ state switch นะ ก็คือ เป็นการสั่งให้กดครั้งหนึ่งเปิดแล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็คือปิดนะครับ state switch ให้เราเลือกนะ state switch ที่ 1 นะครับ แล้วกด save นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันดูนะครับ ผมจะกดปุ่ม A นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวสวิตช์ที่ 1 เนี่ยติดเรียบร้อยแล้วนะ ผมกดปุ่ม A อีกครั้งนะครับ เป็นการปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองนะ add ปุ่ม B เพิ่มนะครับ กด add นะครับ กดปุ่ม B ครับ เรียบร้อยนะครับ add successful นะครับ หมายความว่าตอนนี้เรา add ปุ่ม B เรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อความชัวร์ว่าตัวนี้แบบเป็นรีโมท1ปุ่ม B นะฮะ เราจะไปแก้ไขชื่อนะครับ รีโมทที่ 1 นะครับ เว้นวรรคปุ่ม B นะ B boy เรียบร้อยนะครับ แก้ไขชื่อเรียบร้อยแล้วรีโมทที่ 1 ปุ่ม B นะ แล้วสั่งการอะไร อันเนี้ยก็คือมันจะไปสั่งสวิตช์ที่ 1 เหมือนกัน ซึ่งเราไม่ต้องการนะ ให้เราปิดนะครับ จาก state switch เนี่ย ให้สวิตช์ที่ 1 is not to set นะครับ ภาษาจะแปลกๆหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันแปลมานะครับ เราก็เข้าใจตามนี้ก็คือไม่ต้องเซตอะไรนะครับ เราจะให้ปุ่ม B ไปสั่งสวิตช์ที่ 2 นะครับ ให้เป็น state switch เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เช็ค make sure ให้เรียบร้อยอีกครั้งสวิตช์ที่ 1 นะครับ is not to set ก็คือไม่ได้ตั้งค่าอะไรไว้นะครับ สวิตช์ที่ 2 นะครับ state switch นะครับ กดครั้งหนึ่งเปิด กดอีกครั้งหนึ่งปิดนะครับ สวิตช์ที่ 3 is not to set 4 is not to set เหมือนกันนะครับ กด save เรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะ ตอนนี้นะสวิตช์ A นะครับ สั่งอันที่ 1 แล้วเราจะมาลองสวิตช์ B นะครับ สวิตช์ B ครับ สั่งอันที่ 2 นะครับ ตามที่ตั้งไว้นะครับ สวิตช์ A สั่งอันที่ 1 นะครับ สวิตช์ B สั่งอันที่ 2 นะครับ แล้วเราก็ทำการเซต CD นะในรูปแบบที่เหมือนกัน ก็คือ C เนี่ยจะต้องไปเซตที่สวิตช์3นะครับ แล้ว D dog เนี่ยก็จะไปเซตที่สวิตช์4ครับ